หลึกอิ่ง อ่านพงศาวดารจีนเรื่อง เลียดก๊ก ท่านผู้ฟังสามารถอ่านฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ ห้องสมุดดิจิทัลวัชรญาณ หรือเว็บไซต์สามก๊กวิทยา เก้าหนึ่งหนึ่ง ดอท คอม และสามารถติดตามวรรณกรรมเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจได้อีก ตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ เลียดก๊กตอนที่ยี่สิบ ฝ่ายกงจูเก๋งตง ซึ่งเป็นบุตรภรรยาน้อยกองซุนคุดผู้ตายนั้น ครั้นกงจูเจียบได้สมบัติแล้ว ก็หาอยู่เมืองเต็งไม่ หนีไปอยู่กับเจ๋ฮวนกง เจ้าเมืองเจ๋ เจ้าเมืองเจ๋จึงตั้งกงจูเก๋งตง เป็นกังเจีย ขุนนางตำแหน่งทหาร ฝ่ายนางบุญเกียง มารดาเขงหูป่วย เจ้าเมืองล่อให้หมอประกอบยาให้กินหลายขนาน โรคนั้นก็ไม่บรรเทากลับทรุดหนักลง นางบุญเกียงจึงเรียกเขงหูเข้าไปสั่งว่า ถ้ามารดาตายแล้ว เจ้าอย่าเพิ่งทำการฝังศพมารดาเลย จงไปขอนางเกียงสี ผู้บุตรเจ๋หวนกงเจ้าเมืองเจ๋ มาตั้งเป็นฮูหยินภรรยาใหญ่ไว้ก่อน จึงค่อยแต่งการฝังศพมารดาต่อทีหลัง พอนางสั่งสิ้นคำก็ขาดใจตาย เขงหูก็ร้องไห้รักมารดา จึงเอาศพใส่หีบไว้ในที่อันสมควร แล้วปรึกษาขุนนางทั้งปวงว่า เราจะใช้ผู้ใดไปขอนางเกียงสีบุตรเจ๋ฮวนกงเจ้าเมืองเจ๋ ไตหูจออวยจึงห้ามว่าท่านยังหาได้ทำการฝังศพมารดาไม่ จึงจะให้ไปขอลูกสาวเจ้าเมืองเจ๋นั้นผิดธรรมเนียมแต่ก่อน เขงหูจึงว่าเมื่อมารดาเราจะตาย สั่งไว้ให้ไปขอนางเกียงสีบุตรเจ้าเมืองเจ๋มาเป็นฮูหยินก่อน จึงให้ฝังศพต่อทีหลัง จออวยได้ฟังก็ไม่ตอบ เขงหูจึงให้โตหูโกฮี เอาสิ่งของไปขอนางเกียงสีบุตรเจ้าเมืองเจ๋ ไตหูโกฮีไปถึงเมืองเจ๋ จึงเอาของเข้าไปคำนับเจ๋ฮวนกง แล้วแจ้งความตามซึ่งเขงหูเจ้าเมืองล่อ สั่งให้เจ๋ฮวนกงฟังทุกประการ แล้วแจ้งความตามซึ่งเขงหูเจ้าเมืองล่อสั่ง ให้เจ๋ฮวนกงฟังทุกประการ เจ๋ฮวนกงก็ยอมยกให้ ไตหูโกฮีจึงคำนับลากลับมาถึงเมืองล่อแล้ว เข้าไปแจ้งความแก่เขงหู เขงหูแจ้งดังนั้นก็มีความยินดี ครั้นถึงวันฤกษ์ดี จึงให้แต่งเกวียนไปรับนางเกียงสี มาตั้งเป็นที่ฮูหยินภรรยาใหญ่ แล้วก็จัดแจงการฝังศพนางบุญเกียงผู้มารดาตามธรรมเนียม ครั้งนั้นพระเจ้าจิวอุยอ๋องเสวยราชสมบัติได้เจ็ดปี อยู่มาวันหนึ่ง เจฮวนกงเจ้าเมืองเจ๋คิดจะไปปราบปรามกงจูเจียบเจ้าเมืองเต็งให้อยู่ในอำนาจ จึงตระเตรียมทหารยกออกจากเมืองเดินทัพไปถึงชานเมืองเต็ง ให้ตั้งค่ายล้อมเมืองไว้ทั้งสี่ด้าน ฝ่ายกงจูเจียบเจ้าเมืองเต็งแจ้งเหตุดังนั้นก็ตกใจกลัว จึงจัดสิ่งของและเครื่องบรรณาการ ให้คนใช้เอาออกไปอ่อนน้อม ยอมเป็นเมืองขึ้นเจฮวนกง คนใช้คำนับลา คุมสิ่งของออกไปถึงค่าย จึงเข้าหาขุนนางผู้ใหญ่ ขุนนางผู้ใหญ่ก็พาคนใช้ เอาเครื่องบรรณาการเข้าไปคำนับขอโทษยอมเป็นเมืองขึ้นกับเจฮวนกงเจฮวนกงก็ยกโทษให้แล้วก็เลิกทัพกลับไปเมืองตั้งแต่นั้นมาเจฮวนกงเจ้าเมืองเจนั้นก็มีเกียรติยศและสง่าปรากฏไปทั้งสี่ทิศหัวเมืองทั้งปวงก็คำนับยำเกรงขึ้นกับเมืองเจเป็นอันมาก ฝ่ายพระเจ้าจิวอุยอ๋องเสวยราชอยู่ในเมืองตังจิวได้สิบปีวันหนึ่งเสด็จออกขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยเฝ้าพร้อมตามตำแหน่งมีผู้เข้าไปกราบทูลว่าฮุยกงเจ้าเมืองโอยนั้นตายแล้วบัดนี้กงจูเจียผู้บุตรครองเมืองแทนชื่ออีกงอีกงนั้นแข็งเมืองอยู่หาไปขึ้นกับเมืองเจ๋ไม่พระเจ้าจิวอุยอ๋องได้ทรงฟังดังนั้นก็เคืองพระทัยจึงตรัสใช้เตียนเป็กเลียวให้ถือหนังสือรับสั่งไปบอกเจฮวนกงเจ้าเมืองเจ๋ ให้ยกทัพไปปราบกงจูเฉียเจ้าเมืองโอย เจฮวนกงครั้นแจ้งรับสั่งก็เกณฑ์กองทัพยกออกไปตามระยะทางไปถึงชานเมืองโอยก็รับสั่งทหารให้ตั้งค่ายล้อมเมืองไว้ให้มั่นคงกงจูเฉียเจ้าเมืองรู้ว่าข้าศึกมาล้อมเมืองไว้ก็จัดทหารยกออกไปถึงหน้าค่ายเจฮวนกงเจฮวนกงเห็นกงจูเฉียออกมาก็ขับทหารทั้งปวงให้เข้าโจมตีทัพกงจูเฉียเป็นสามารถกงจูเฉียกับทหารต้านทานฝีมือข้าศึกไม่ได้ก็แตกทัพกระจัดกระจายไปทหารเมืองเจได้ทีก็ตามตีซ้ำเติมทหารเมืองโอยไปถึงประตูเมืองเจฮวนกงจึงสั่งทหารให้ร้องประกาศเข้าไปในเมืองว่าถ้ากงจูเฉียรักตัวกลัวตายจงเอาเครื่องบรรณาการออกมายอมเป็นเมืองขึ้นกับเราแม้นไม่ออกมาคำนับขอโทษเราเราจะทำลายกำแพงเมืองเข้าไปจับเอาตัวกับบุตรภรรยามาประหารชีวิตเสียให้สิ้น ทหารทั้งปวงก็ร้องประกาศเข้าไปตามคำสั่งกงจูเฉียได้ฟังก็ยิ่งสะดุ้งตกใจนักจึงจัดสิ่งของทองเงินบรรทุกเต็มเกวียนห้าเล่มแล้วให้กงจูไคหองบุตรผู้ใหญ่คุมเกวียนซึ่งบรรทุกสิ่งของห้าเล่มออกไปขอโทษตัวยอมเป็นเมืองขึ้นเจฮวนกงก็ยกโทษให้แล้วเลิกทัพกลับไปเมือง กงจูไคหองเห็นเจฮวนกงมีสติปัญญาทั้งน้ำใจก็กว้างขวางโอบอ้อมแก่หัวเมืองทั้งปวงโดยแท้พอจะเป็นที่พึ่งของตัวได้ก็หนีบิดาตามไปอยู่ด้วยเจฮวนกงเจ้าเมืองเจ เจ้าเมืองเจจึงถามกงจูไคหองว่าเจ้าสิเป็นบุตรผู้ใหญ่ของกงจูเฉียเจ้าเมืองโอยเหตุไฉนไม่อยู่ครอบครองสมบัติของบิดาเล่ากงจูไคหองคำนับแล้วตอบว่าข้าพเจ้าเห็นท่านมีสติปัญญากตัญญูต่อแผ่นดินโดยสุจริตจึงอุตส่าห์สวามิภักดิ์มาพึ่งบารมีอยู่ด้วยหวังจะได้รู้ขนบราชการและอย่างธรรมเนียมสืบไปข้าพเจ้าจึงไม่อาลัยถึงสมบัติบ้านเมืองของบิดาเจฮวนกงได้ฟังดังนั้นก็ยินดีจึงตั้งกงจูไคหองเป็นไคหูตำแหน่งขุนนางให้เครื่องยศพร้อมทุกสิ่งกงจูไคหองก็ดีใจจึงแจ้งความแก่เจฮวนกงว่าบิดาข้าพเจ้ามีบุตรหญิงคนหนึ่งชื่อนางอวยกีนางอวยกีนั้นประกอบด้วยจริตกิริยารูปทรงก็งามนักแม้ท่านได้นางอวยกีมาไว้ในเมืองนี้เห็นจะมีสง่าราศีเป็นอันมากเจฮวนกงแจ้งดังนั้นจึงให้คนใช้ เอาเครื่องบรรณาการไปขอนางอวยกีบุตรกงจูเฉียเจ้าเมืองโอย คนใช้ก็คำนับลาไปถึงเมืองโอย จึงเอาเครื่องบรรณาการให้กงจูเฉียและบอกว่าบัดนี้เจ๋ฮวนกงเจ้าเมืองเจ๋สมัครเป็นมิตรกับท่าน จึงให้ข้าพเจ้ามาคำนับว่ากล่าวขอนางอวยกี หัวเมืองทั้งสองจะได้เป็นทางไมตรีต่อไป กงจูเฉียก็ไม่ได้ขัดขวาง จึงจัดแจงแต่งตัวนางอวยกีตามยศอย่างบุตรเจ้าเมือง แล้วให้ขุนนางผู้ใหญ่กำกับนางอวยกีไปส่งณเมืองเจ๋ คนใช้เจ้าเมืองเจ๋กับขุนนางทั้งสี่ก็คำนับลาพานางอวยกีไปให้เจ๋ฮวนกงเจ้าเมืองเจ๋ เจ้าเมืองเจ๋มีความยินดีนัก ขุนนางทั้งสี่ก็ลากลับไป ครั้นเจ๋ฮวนกงได้นางอวยกีมาไว้เป็นภรรยา ก็มีความกรุณารักใคร่เป็นอันมาก ฝ่ายกงจูเซงซึ่งเป็นจิ้นบูกงเจ้าเมืองจิ้นนั้น มีบุตรชายคนหนึ่งชื่อกงจูงุยจู กงจูงุยจูคนนี้เป็นที่รักของจิ้นบูกงผู้บิดา อยู่มาวันหนึ่ง กงจูเซงไปขอนางฮูกีบุตรเจ้าเมืองไตหยง กับลูกสาวเจ้าเมืองเสียหยงมาให้เป็นภรรยา กงจูงุยจูอยู่กับนางทั้งสอง มีบุตรชายคนละคน บุตรนางฮูกีนั้นชื่อกงจูตงนี บุตรนางที่เป็นลูกสาวเจ้าเมืองเสียหยง ชื่อกงจูอีฮู ครั้นอยู่มากงจูเซงได้นางเจ๋เกียง หลานสาวเจ๋ฮวนกงเจ้าเมืองเจ๋เป็นภรรยา และนางเจ๋เกียงนั้นอายุได้สิบหกปี มีจริตกิริยารูปทรงนั้นงามนัก กงจูงุยจูเห็นนางเจ๋เกียงเมียบิดา รูปร่างดีก็พอใจ จึงลอบรักใคร่กับนางเจ๋เกียง จนนางมีครรภ์ขึ้นมา ขณะเมื่อกงจูงุยจูกับนางเจ๋เกียงเป็นชู้กันนั้น กงจูเซงผู้บิดาครองสมบัติได้สามสิบเก้าปี ป่วยเป็นโรคชราอยู่ประมาณครึ่งเดือน กงจูเซงก็ถึงแก่กรรม กงจูงุยจูจึงแต่งการฝังศพกงจูเซงตามตำแหน่งเจ้าเมืองแล้ว ขุนนางทั้งปวงก็ยกกงจูงุยจูขึ้นเป็นเจ้าเมืองแทน ชื่อจิ้นเฮียนกง จิ้นเฮียนกงมีขุนนางผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาและราชการทั้งปวง สิทธิ์ขาดอยู่สองคน ชื่อเลียงฮูคนหนึ่ง ตังกวยอูคนหนึ่ง จิ้นเฮียนกงจึงตั้งนางเจ๋เกียงภรรยาของบิดาเป็นฮูหยิน นางเจ๋เกียงเป็นฮูหยินอยู่ได้สองเดือน นางเจ๋เกียงก็คลอดบุตรชายคนหนึ่ง ชื่อกงจูซินเซง กงจูซินเซงนั้นเป็นที่รักใคร่ของจิ้นเฮียนกง จิ้นเฮียนกงจึงตั้งกงจูซินเซง เป็นที่ซีจูสำหรับจะได้ครองสมบัติสืบแซ่แทนตัวต่อไป แล้วให้ไตหูงวนกวนใต้หลีซก ขุนนางสองคนเป็นพี่เลี้ยงดู และว่ากล่าวข้อผิดและชอบ ครั้นอยู่มานางเจ๋เกียงมารดากงจูซินเซง มีบุตรหญิงอีกคนหนึ่ง นางก็ป่วยเป็นโรคปัจจุบันตาย จิ้นเฮียนกงจึงทำการฝังศพนางเจ๋เกียงเสร็จแล้ว ตั้งนางแกกุนบุตรเจ้าเมืองเกียเป็นฮูหยินภรรยาใหญ่ อยู่ด้วยกันมาช้านานไม่มีลูก จิ้นเฮียนกงจึงมอบนางเป็กกีลูกนางเจ๋เกียงผู้ตาย ให้นางแกกุนเลี้ยงไว้เป็นบุตร จิ้นเฮียนกงนั้นได้ครองเมืองมาสิบห้าปี ก็คิดจะไปตีเมืองกีหยงให้อยู่ในอำนาจ จึงจัดแจงแก้วทหารยกออกมาจากเมือง เดินทัพไปถึงชานเมืองกีหยง แล้วสั่งให้ตั้งค่ายล้อมเมืองไว้ทั้งสี่ด้าน เจ้าเมืองกีหยงรู้เหตุดังนั้นก็ตกใจกลัวจึงแต่งลูกสาวสองคนผู้พี่ชื่อนางเลกีน้องชื่อเสียวกีแล้วก็พาออกไปถึงค่ายจิ้นเฮียนกงจิ้นเฮียนกงเห็นรูปร่างนางทั้งคู่เสงี่ยมนามน่ารักก็ยินดียกโทษให้เจ้าเมืองกียงแล้วพานางเลกีนางเสียวกีขึ้นขี่เกวียนเลิกทัพกลับไปเมืองจิ้นจึงเลี้ยงนางเลกีนางเสียวกีพี่น้องเป็นภรรยาและนางเลกีนั้นรูปงามเหมือนนางอุยศรีเมียเซ็กเฮาเจ้าเมืองเซ็กมีมารยามากเหมือนขันกีผู้เป็นมเหสีพระเจ้าติวอ๋องจิ้นเฮียนกงก็มีความกรุณานักนางเลกีมีบุตรชายคนหนึ่งชื่อกงจูฮีเจ อยู่มานางเสี่ยวกีน้องสาวมีบุตรชายคนหนึ่งชื่อกงจูโตจูตั้งแต่นั้นจิ้นเฮียนกงก็หลงรักนางเลกีกับนางเสี่ยวกีเป็นอันมากจึงทำให้ชิงชังนางแกกุนผู้เป็นฮูหยินคิดจะถอดเสียจากที่จะตั้งนางเลกีเป็นฮูหยินภรรยาใหญ่จึงให้หากวยกีผู้เป็นโหรเข้ามาดูดวงชะตานางเลกี จะสมเป็นที่ฮูหยินหรือหาไม่ กวยกีก็พิเคราะห์ดูดวงชะตาและราศีตามตำรับที่ได้เล่าเรียนไว้ครั้นแจ้งแล้วจึงคำนับบอกว่าวาสนานางเลกีนี้ไม่ควรจะเป็นฮูหยินแม้นท่านยกนางเลกีขึ้นเป็นฮูหยินภรรยาใหญ่แล้วบ้านเมืองท่านจะเกิดอันตรายเป็นมั่นคง จิ้นเฮียนกงได้ฟังดังนั้นก็ไม่เชื่อฟังคำกวยกีว่าจึงให้ซือเซาโหนพิเคราะห์ดูชะตานางเลกีใหม่ซือเซาก็พิจารณาคูณหารดูลักษณะนางเลกีตามตำราโหรแล้วจึงทายเหมือนคำกวยกีว่าทุกประการจิ้นเฮียนกงก็หาเชื่อคำโหรทั้งสองไม่เพราะหลงรักนางเลกีเป็นกำลังจึงกลับเข้าไปในที่ข้างในถอดนางแกกุนเสียจากที่ฮูหยิน ตั้งนางเลกีเป็นฮูหยินภรรยาใหญ่สารพัดการข้างในก็มีสิทธิ์ขาดอยู่กับนางเลกีผู้เดียวอยู่มาวันหนึ่งจิ้นฮวนกงจึงปรึกษานางเลกีว่าเราคิดจะถอดกงจูซีนเขงเสียจากที่ซีจูจะตั้งกงจูฮีเจบุตรเจ้า เป็นที่ซีจูแทนเจ้าจะเห็นประการใด นางเลกีนั้นคิดจะใคร่ให้กงจูฮีเจ บุตรของตัวเป็นซีจูอยู่ไม่ได้เว้นวัน แต่แกล้งทำกลมารยาหมายจะให้จิ้นเฮียนกงเห็นว่าซื่อสัตย์จริงจึงคำนับตอบว่าซึ่งท่านกรุณาจะตั้งบุตรข้าพเจ้าเป็นที่ซีจูครั้งนี้บุญคุณนั้นหาที่สุดมิได้แต่กงจูซินเซงเป็นที่ซีจูนี้ก็ไม่มีข้อผิดสิ่งใดท่านจะถอดกงจูซินเซงเสียจากที่แล้วจะตั้งบุตรข้าพเจ้าเป็นที่ซีจูนั้นไม่ควรข้อหนึ่งขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวงจะติเตียนนินทาว่าท่านไม่ตั้งอยู่ในสัตธรรมถ้าจะขืนยกบุตรข้าพเจ้าขึ้นเป็นซีจูให้จงได้ท่านจงประหารชีวิตข้าพเจ้าเสียก่อนจึงตั้งกงจูฮีเจเป็นที่ซีจูเถิด จิ้นเฮียนกงครั้นได้ฟังสำคัญว่านางเลกีพูดจาโดยสุจริตก็ยิ่งมีความรักหนักขึ้นกว่าเก่า จิ้นเฮียนกงมีคนสนิทคนหนึ่งชื่ออิวสีรูปร่างก็งามทั้งสติปัญญาแยบคายมากเป็นที่วางใจจิ้นเฮียนกงจิ้นเฮียนกงโปรดให้อภัยแก่อิวสีอิวสีเข้าวังออกวังผิดเวลาได้ไม่มีใครห้าม วันหนึ่งอิวสีเข้าไปในวังนางเลกีเห็นก็คิดรักจึงทำชายตาให้สบตาอิวสีแล้วแกล้งกล่าวเลียบเคียงเป็นคำในต่างๆอิวสีรู้มารยาก็ลอบรักใคร่ไปมาหากันมิให้จิ้นเฮียนกงรู้ครั้นอยู่มานางเลกี คิดจะเอาสิ่งของเงินทองไปให้สินบนเลียงฮูกับตังกวยอูจะให้ขุนนางสองคนช่วยว่ากล่าวจิ้นเฮียนกงให้ใช้กงจูซินเซงไปเสียจากเมืองจะได้คิดอ่านแก้ไขให้กงจูฮีเจบุตรของตัวเป็นที่ซีจู ขณะเมื่อนางเลกีตรึกตรองนั้นพออิวสีเข้าไปหานางเลกีนางเลกีจึงกระซิบสั่งเป็นความลับแล้วก็เอาเงินทองของคำนับให้อิวสีอิวสีก็คุมสิ่งของทั้งปวงไปแบ่งให้เลียงฮูแล้วแจ้งความซึ่งฮูหยินเลกีสั่งมาให้ฟังทุกประการเลียงฮูรับธุระแล้วว่าการอย่างนี้เราจำจะให้ตังกวยอูรู้ด้วยจะได้ช่วยกันคัดง้างตามสติปัญญา อิวสีจึงบอกว่านางเลกีก็สั่งให้ข้าพเจ้าเอาสิ่งของไปหาตังกวยอูด้วย เลียงฮูครั้นได้ฟังจึงพาอิวสีไปถึงบ้านตังกวยอูอิวสีเอาเงินทองของกำนันให้ตังกวยอูและบอกความซึ่งนางเลกีสั่งให้ฟังทุกสิ่งตังกวยอูก็รับว่าอย่าวิตกเลยอิวสีจึงลากลับไป เลียงฮูกับตังกวยอูก็ปรึกษากันซึ่งจะว่ากล่าวจิ้นเฮียนกงให้ใช้กงจูซินเซงผู้เป็นซีจูให้ไปเสียจากเมืองทั้งสองเห็นอุบายประการหนึ่งจึงพากันเข้าไปแจ้งความแก่จิ้นเฮียนกงว่าเมืองซกอักที่ตำบลภู ตำบลคุดนั้นเป็นด่านศึกสำคัญอยู่บัดนี้ไม่มีตัวนายไปตั้งรักษาไว้ ถ้าข้าศึกยกมาจะเข้าถึงชานเมืองเราได้โดยง่าย ขอให้กงจูซินเซงกับกงจูเต็งนีกงจูอีฮู ซึ่งเป็นบุตรท่านไปตั้งรักษาเมืองหน้าด่านทั้งสามตำบลไว้เมืองเราจึงจะเป็นสุขสบายจิ้นเฮียนกงก็เห็นด้วยจึงให้กงจูซินเซงกับไทฮูซึ่งเป็นพี่เลี้ยงยกไปตั้งอยู่ณเมืองซกอันให้กงจูตงนีกับเฮามัวไปอยู่รักษาที่ตำบลภูให้กงจูอีฮูกับลีอีเซงอยู่ตำบลคุดกงจูซินเซงกับไทฮูกงจูตงนีกับเฮามัวกงจูอีฮูกับลีอีเซงขุนนางต่างคำนับลายกทหารแยกทางกันไป ตั้งรักษาเมืองด่านทั้งสามตำบลตามคำสั่งเลียงฮูกับตังกวยอูจึงให้คนใช้ไปบอกความกับนางเลกีนางเลกีแจ้งดังนั้นก็ยินดี อยู่มาวันหนึ่ง นางเลกีคิดจะให้กงจูซินเซงแยกไปทำศึกหัวเมืองจะคอยจับผิดจึงแซงทำอุบายว่ากับจิ้นเฮียนกงว่าครั้งนี้เมืองเราก็มีความผาสุกเป็นปกติแต่เมืองเต็กเมืองอุยนั้นไม่เอาเครื่องบรรณาการมาขึ้นกับท่านแม้นานไปมื้อหน้าเห็นจะคิดมาทำการศึกแก่เมืองเราเป็นมั่นคงขอท่านจงมีหนังสือไปถึงกงจูซินเซงให้ยกไปปราบ ให้ยกไปปราบปรามหัวเมืองทั้งสองเสียจิ้นเฮียนกงก็เห็นจริงด้วยจึงให้ม้าเร็วถือหนังสือไปให้กงจูซินเซงณเมืองซกอักม้าเร็วก็คำนับลารีบถือหนังสือไปให้กงจูซินเซงกงจูซินเซงแจ้งในหนังสือแล้วจึงให้ไตหูเตียวซกกับปิดบวนขุนนางนายทหารทั้งสองเกณฑ์กองทัพยกไปตีเมืองเต็กเจ้าเมืองเต็กกับทหารทั้งปวงสู้รบมิได้ตีแตกหนีไป กงจูซินเซงจึงขับทหารเข้าในเมืองเต็กให้ไตหูเตียวซกอยู่รักษาเมืองเต็กแล้วยกทัพไปตีเมืองอุยเจ้าเมืองอุยจึงยกทหารออกรบกับกงจูซินเซงเป็นสามารถทหารกงจูซินเซงฆ่าฟันทหารเมืองอุยเจ็บป่วยล้มตายเป็นอันมากเจ้าเมืองอุยต้านทานฝีมือไม่ได้ก็แตกทัพหนีไปกงจูซินเซงจึงยกเข้าในเมืองอุยมอบเมืองอุยให้ปิดบวนนายทหารตั้งอยู่รักษาแล้วเลิกทัพกลับไปเมืองซกอันจึงแต่งหนังสือบอกไปถึงจิ้นเฮียนกงผู้บิดาจิ้นเฮียนกงแจ้งในหนังสือดังนั้นก็มีความยินดีจึงเข้าไปบอกแก่นางเลกีนางเลกีก็แกล้งทำเป็นยินดีแต่ใจนั้นโกรธแค้นคิดพยาบาทกงจูซินเซงมากขึ้นกว่าเก่าครั้งนั้นพระเจ้าจิวอิวอ๋องเสวยราชสมบัติได้สิบสองปี ฝ่ายฮิมฮีบุตรช้อบุญอ๋องตั้งแต่ครองสมบัติอยู่ในเมืองช้อคิดระแวงฮิมฮุนน้องชายว่ามีสติปัญญาเกรงจะชิงเอาสมบัติก็คอยหาผิดฮิมฮุนอยู่ไม่ได้ขาด ฮิมฮินรู้ว่าฮิมฮีพี่ชายหมายจะฆ่าก็ระมัดตัวไม่ได้กระทำความผิดสิ่งใดและบรรดาขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยในเมืองช้อนั้นสมัครจะให้ฮิมฮุนเป็นเจ้าเมืองทุกตัวคนฮิมฮีก็คอยจับผิดฮิมฮุนหาได้ไม่แล้วคิดอุบายซึ่งจะฆ่าฮิมฮุนอย่างหนึ่งซึ่งให้หาตัวฮิมฮุนเข้ามาชวนว่าพรุ่งนี้พี่จะพาเจ้าไปเที่ยวป่าล่าเนื้อเล่นให้สบายฮิมฮุนได้ฟังก็เข้าใจว่าฮิมฮีล่อลวงจะพาตัวออกไปฆ่าจึงแกล้งทำเป็นยินดีแล้วลาออกไปบอกความแก่ขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวงขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวงแจ้งดังนั้นก็เป็นใจพร้อมด้วยฮิมฮุนฮิมฮุนจึงสั่งความลับกับขุนนางนายทหารทั้งปวงไว้ ครั้นเวลารุ่งเช้าฮิมฮีก็ชวนฮิมฮุนขึ้นเกวียนคนละเล่มยกทหารออกจากเมืองไปถึงกลางป่าแห่งหนึ่งเป็นที่เปลี่ยวฝูงเนื้ออยู่ชุกชุมจึงให้หยุดประทับหมายจะทำร้ายแก่ฮิมฮุนฮิมฮีถือกระบี่ลงจากเกวียนแล้วสั่งทหารทั้งปวงให้ไปเที่ยวยิงเนื้อ นายทหารซึ่งหิมฮุนสั่งความลับไว้ก็ยืนอยู่ข้างหลังหิมฮีครั้นเห็นได้ทีจึงเอาทวนแทงหิมฮีล้มลงขาดใจตายหิมฮุนก็สั่งทหารให้เอาศพหิมฮีขึ้นใส่ในเกวียนและยกกลับมาถึงเมืองจึงแสร้งทำร้องไห้เข้าไปคำนับบอกนางอุยศรีผู้มารดาว่าหิมฮีพี่ชายข้าพเจ้าป่วยเป็นโรคปัจจุบันตายเสียในป่าแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าเอาศพหิมฮีใส่เกวียนเข้าไว้ณที่ข้างหน้านี้ นางอุยศรีได้ฟังดังนั้นกลั้นน้ำตามิได้ก็ร้องไห้รักหิมฮีต่างๆจึงให้ขุนนางทั้งปวงจัดการฝังศพหิมฮีตามธรรมเนียมแล้วก็ยกหิมฮุนขึ้นเป็นเจ้าเมือง ชื่อช้อเซียงอ๋องช้อเซียงอ๋องจึงตั้งกงจูหงวนผู้อาเป็นที่เล็งอิงขุนนางผู้สำเร็จราชการทั้งปวงและกงจูหงวนนั้นพอใจนางอุยศรีพี่สะใภ้มาแต่แรกช้อบุญอ๋องตายหมายจะพูดจาเกี้ยวนางอุยศรีให้ยินยอมเป็นภรรยาแล้วจึงจะชิงเอาสมบัติในเมืองช้อเป็นของตัวก็หาได้ช่องที่จะพูดจากับนางอุยศรีไม่ครั้นอยู่มานางอุยศรีป่วยปวดศีรษะกงจูหงวนรู้ข่าวก็ดีใจจึงแต่งตัวไปเยี่ยมนางอุยศรีณตึกข้างในแล้วพูดจาเกี้ยวนางอุยศรีแต่เช้าจนเย็นนางอุยศรีก็ไม่ยินยอมว่ากล่าวหยาบช้าขับไล่กงจูหงวนก็ออกมานางอุยศรีมีความแค้นเคืองเป็นกำลังจึงให้หญิงคนใช้ไปบอกแก่ช้อเซียงอ๋อง ช้อเซียงอ๋องแจ้งดังนั้นก็โกรธจึงให้หาตัวเตากกบุตรเตาเป็กปีผู้ตายกับขุนนางทั้งปวงเข้ามาสั่งให้ไปล้อมตึกฮูหยินอุยศรีจับกงจูหงวนซึ่งทำหยาบช้าฆ่าเสียจงได้เตากกกับขุนนางนายทหารทั้งปวงต่างคนคำนับรับคำและพากันไปล้อมตึกนางอุยศรี กงจูหงวนได้ยินเสียงทหารมาล้อมรอบตึกก็ตกใจจึงฉวยงาวิ่งออกมาที่ประตูตึกพบเตากกกับเตาปันถือกระบี่วิ่งเข้าไปกงจูหงวนก็เอางาวฟันเตากกเตากกก็รับด้วยกระบี่ถ้อยทีรบกันเป็นหลายเพลงเตาปันจึงรำกระบี่เข้าช่วยเตากกกงจูหงวนก็ถอยหนีลงจากตึกเตากกจึงเอากระบี่ฟันกงจูหงวนคอขาดตายเตากกกับขุนนางทั้งปวงก็พากันเข้าไปคำนับเยี่ยมนางอุยศรีแล้วเอาศีรษะกงจูหงวนมาให้ช้อเซียงอ๋องเป็นบำเหน็จฝีมือช้อเซียงอ๋องยังไม่หายแค้นจึงให้เตากกไปจับตัวบุตรภรรยาญาติพี่น้องของกงจูหงวนฆ่าเสียให้สิ้นเตากกก็ไปตามสั่ง ครั้นรุ่งขึ้นเช้าช้อเซียงอ๋องออกว่าราชการจึงตั้งเตากกเป็นที่เล็งอินขุนนางผู้ใหญ่เตากกจึงจัดแจงทำการทำนุบำรุงเมืองช้อให้มั่นคงกว้างขวางขึ้นกว่าแต่ก่อนราษฎรทั้งปวงก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วเตากกชักชวนผู้มีสติปัญญาและฝีมือกล้าแข็งมาทำนุบำรุงขึ้นเป็นที่ขุนนางฝ่ายทหารพลเรือนเป็นอันมากเตากกให้ตั้งสนามใหญ่ไว้สำหรับหัตถแก้วทหารทั้งปวงให้ชำนาญในเพลงอาวุธรู้กระบวนรบครบสิ่งเมืองช้อก็มีสง่าปรากฏ ไปทั่วทั้งสี่ทิศขอบคุณที่รับฟังจนจบ ขอบคุณเว็บไซต์ห้องสมุดวัชรญาณและเว็บไซต์สามก๊กวิทยาเก้า หนึ่งหนึ่ง สำหรับการเผยแพร่วรรณกรรมเลียดก๊ก และวรรณกรรมเรื่องอื่นๆ เป็นวิทยาทาน ท่านผู้ฟังสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ